สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูคัน6ล้อสักนิดหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวจะมาพามาดูเชสซีหน่อยครับว่าเขาทำยังไงเนาะ ก็ นิดนึงครับพอเป็นความรู้หน่อยๆครับ นี่ครับเชสซีก็เขาจะแคบ เข้าไปนิดหนึ่งเนาะเพราะว่านี่จะใส่เพลาตัวนี้ ถ้าไม่แคบเข้าไปก็จะใส่ล้อ6ล้อใหญ่เนี่ย ล้อมันจะเกินมานี่ครับ ล้อมันจะเกินกระบะ แล้วมันจะดูไม่สวยแล้วมันก็ดูแบบยังไงไม่รู้ ก็แคบเข้าไปนิดนึงให้มันเข้ากัน มันก็พอดีกับเพลาอ่ะมันก็พอดีกับ อะไรวะ หูแหนบอ่ะเนี่ยมันก็พอดีกันพอดีนะ แค่ให้มันพอดีอ่ะให้มันเข้ากันได้พอดีอ่ะ ก็แต่งตรงนี้เพิ่มนิดนึงครับ ก็เวลาแต่งก็ เวลาแคบเข้าไปแล้ว ก็ยึดดีๆนะเนี่ยยึด ไอ้ตัวนี้ก็ยึดเหมือนเดิมฮะตอนแรกก็ตัดออกครับแต่อันนี้มันติดรถมาแหละ ตอนแรกก็ตัดออกแล้วก็ยึดเหมือนเดิมเอาให้มันแน่น ตั้งศูนย์ระดับให้มันได้ วัด center คำนวณให้มันได้นะเพราะว่า มันสำคัญมากเลยอะเวลาขับอะ ถ้ามันเอียงซ้ายเงี้ย เชสซีนี่อยู่ล่างไอ้นั่นอยู่บนก็โอ้โหขับไปเป็นยังไงอ่ะ มันก็อย่างเงี้ยเนาะ มันต้องทำไอ้ตัวเนี้ยให้มันแน่นเชื่อมให้มันดีครับนะ เนี่ยคุณจะหารอยเชื่อม แทบไม่เจอเพราะว่าเขาเชื่อมปิด แบบมิดชิดเลย แล้วก็แข็งแรงแน่นอนครับไม่ต้องห่วง นี่ประมาณนี้ครับสำหรับเชสซีที่แคบเข้าไปครับ ก็ ท่านใด อยากทำก็ลองดูครับแต่ถ้าคิดว่า ทำไปจะทำไปแล้วก็มันจะขับได้ไหมหรือยังไงก็ไม่ต้องทำครับสั่งเราดีกว่า เพราะว่าเราคิดคำนวณ ไว้หมดแล้วว่ามันต้องเป็นยังไงอย่างนี้ แล้วมันก็ต้องใช้งานได้จริงประมาณนี้เนาะ นี่ครับ เลย นั่น แต่วันเนี้ย ปิดร้านข้างหน้าครับมีแต่ช่างทำสีอยู่ข้างหลังเพราะว่าช่างข้างหน้า ไม่ว่างเนาะไม่รู้ไปไหน ก็ เนี่ย ก็เลยที่ทำข้างหลังฝาท้ายเนี่ย แค่นั้นเองแล้วก็รอดำกระบอกดำมาวางกระบอกดำวางกระบอกดำแล้วก็ปู เรียบร้อยอ่ะ นี่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง ลูกค้าสั่งสเปครถเนาะเนี่ยแบบเนี้ยสเปครถ แบบเนี้ยสั่งบอกว่า ขอแบบ ขนได้ประมาณสัก 5-6 ตันอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็7 ตันครับเขาก็ทำสเปคแบบประมาณนั้น นี่เขาก็จะเสริมแหนบเสริมล้ออะไรแบบนี้ให้มันขนได้สัก 6-7 ตันอะ กระบะแข็งแรงพอไหมมันแข็งแรงพอครับ แต่บางทีลูกค้าเอาไปขนแล้วมันใส่เต็มแล้วแหละ ใส่เต็มกระบะ แล้วมันไม่ถึง5 ตัน อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพราะว่าหรือไม่ก็สมมุติว่าใส่ตันใส่มันอะ มันหัวเล็กน้ำหนักมันก็น้อยเนาะมันก็ไม่ถึง5 ตันเนาะแต่เต็มรถแล้วมันไม่ถึง5 ตันมันได้ประมาณสัก3 ตัน4 ตันอะไรแบบเนี้ย ถ้าคุณอยากได้ 5-6 ตันคุณก็ต้อง ต่อเป๊กเพิ่มใส่เพิ่มนั่นน่ะ ความหมายก็คือรถสเปครถบรรทุกได้ 5-6 ตัน บรรทุกได้เลยไม่มีปัญหาอะไรแต่เวลาใส่เต็มแล้วมันไม่ถึง5 ตันอันนี้มันก็อยู่ที่น้ำหนักของ มันอย่างเช่นน้ำหนักของมันอ้อยหรืออะไรแต่ต่างๆที่คุณจะขนน่ะ มันไม่ถึงเนาะ แต่ถ้าคุณอยากได้5 ตันคุณต้องใส่สูงๆไปอีก หาเป๊กต่อเป๊กอะไรไปเลย นะสเปครถที่เขาทำอ่ะ เขาคือการอัดแหนบแบบเนี้ย2 ชั้น2 ตับ เชสซีตัวใหญ่เหล็กหนา6 มิล แผ่น เหล็กอะ แผ่นพื้นมันอะหนาๆเนี่ยที่เขาทำไว้ให้บรรทุกได้ ยางที่เขาใส่ไปให้ ลองดูนะ ถ้าคิดว่าเต็มรถแล้วมันไม่ถึง5 ตัน ต่อเป๊กเลย ใส่เพิ่มอีกให้มันสูงๆไปให้มันถึง5 ตันอะ ประมาณนั้นครับ ก็ ประมาณนี้เนาะที่ ลูกค้าสงสัยแล้วก็ ลูกค้าสงสัยว่า <laughs> ทำไมใส่ได้แค่3 ตันเต็มรถได้3 ตัน มันเป็นคำถามที่งงนิดนึงครับแต่ก็เข้าใจเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ แบบเดี๋ยวได้ดูแบบนี้นิดนึง ตัวเนี้ย เราใส่ตัวนี้เลย ถ้ามันอัดมาปุ๊บมันจะมีเขาจะใส่ลูกยางตัวเนี้ย แหนบชนตัวเนี้ยพอดี ไม่รู้ว่าเขาจะทำใหม่ที่รับตรงนี้หรือเปล่ารอชมฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีนะครับ